สวัสดีครับ วันนี้เช้านี้ผมก็อยู่ที่มวกเหล็กนะครับ ก็ มาที่ไร่องุ่นนะครับ นี่ก็มาดู แพ็กยอดให้ยานะครับ อากาศ นี่ก็เย็นนะครับ เย็นมากเลย นี่ครับก็ ตรงนี้ก็ประมาณ11 โมงนะครับโอ้โหยัง11 โมง ตอนนี้ก็ อากาศยังหนาวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูช่วงนู้นนะครับ ใช้รถตัด แถบนี้จะเป็น ผลสีแดง ส่วนฝั่งนี้จะเป็นผลสีขาวนะครับ เป็นองุ่นทำไวน์นะ ครับ ทางนู้นก็จะเป็นโคกหนองนา เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ ก็ ตรงนู้นก็เป็นไร่สตรอเบอรี่ แล้วก็ ไม่ใช่อะไรหรอกครับเป็นที่ปลูกเล็กๆสำหรับ ติดเล็มชายถนนฮะ เดี๋ยวขอดู ฝั่งสีแดงก่อนนะ <coughs> ก็โอเคครับตัดแล้วก็มีลูกก็ประมาณนี้นะครับ นี้ธันวา อันนี้เดือนธันวาครับก็รู้สึกจะติดเยอะเลย ธันวาครับ ประมาณ มีนานะครับก็จะได้เก็บ ตัด ส่ง โรงงาน ทำไวน์นะครับ ก็ไปตัด แถบนี้ก็ยังไม่ค่อยออกกันเท่าไหร่ ก็พอมี ก็โอเคครับ นี่ก็ลง ปุ๋ยคอกนะครับหรือขี้วัวนะฮะ เอาขี้วัวใส่ อากาศก็ดีครับหนาวดี เดี๋ยวเย็นก็ต้องเปิดน้ำ โอ้จุกหายซะแล้วอ๋อ บางทีก็ลูกน้อง หมาแกะกัดแทะ เนี่ยครับ หัวจุกไง พลาสติก หลุดแล้วครับเป็นยางรอง น้ำแรง อ๋อ โอเคครับ ชะอม ก็ไม่มียอดอ่ะ เดี๋ยวเดินไปดูนี่กัน นี่คนงาน คนที่อยู่ที่สวนเนี่ยเขาก็จะทำดีนะครับ นี่เลย อันนี้จะเป็นสีขาวนะครับเป็นองุ่นสีขาว อันนี้ก็อากาศดีหน่อย นี่ยังไม่ได้ เปิดเมื่อวาน อันนี้จะเป็นต้นเก่ามันเนาะแตก เดี๋ยวก็คงจะต้องเอาออก เดี๋ยวจะมาเอา เดี๋ยวต้องไปดูสายพันธุ์หนึ่ง จะได้ปลูกกินลูกผล ครับนี่เลย อ๋อมันเข้าสองทางครับ นี่ก็อีก มันก็ขยายออกมาอีกนะครับ ขยายออกมาอีกนี่ อันนี้คุณป้าก็ คืนแล้ว อันนี้ป้าที่เคยทำอยู่แกคืนแล้ว ลูกสาวเขาก็เอา ไปอยู่ในกรุงเทพหมดละ อันนี้ก็ไม่มีเหลือแต่ต้นหม่อนนะครับ อะไรมาติดตั้งขึ้นใหม่ ครับ ชะอมก็พอมีนะ แนวรั้ว ก็ พาดูเพลินๆนะครับบางลูกก็ยังไม่โตเท่าไหร่ ถ่ายแนวสูงนะครับ แถบนี้จะเป็นเทือกเขานะครับ เทือกเขา ครับ คลิปนี้ก็ ขอจบไปแค่นี้ก่อนนะครับ ไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่นะฮะเดี๋ยวช่วงเย็นๆนะครับ ตรงนี้ก็ ขอจบคลิปนี้ไว้ก่อนนะครับสวัสดีครับ